สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมขอเปลี่ยนบรรยากาศกลับมาที่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันกันสักหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เล่นต่อแล้วนะในเซิร์ฟเวอร์นี้ เพียงแต่ว่าผมจะเอาไว้ทำคอนเทนต์ต่างๆบ้างเป็นครั้งคราวเนาะ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ หลายๆคนก็ขอผมกันเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะ เกี่ยวกับระบบตลาดประมูลนะครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวผมเองก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามแนะนำให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมหาข้อมูลมาได้นะครับ เอาละว่าแล้วเราก็เข้าไปทำความรู้จักกับระบบประมูลกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับสำหรับระบบตลาดประมูลเนี่ยจะเปิดให้เราใช้งานตอนที่ตัวละครของเรามีเลเวลตั้งแต่ ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ และประโยชน์ของระบบตลาดประมูลก็คือ จะทำให้เราเนี่ยสามารถเอาไอเทมที่เรามีไปฝากขายได้นะครับ โดยที่ไอเทมของเราเนี่ยที่สามารถนำไปวางขายได้นั้น จะต้องเป็นไอเทมประเภทผูกมัดเท่านั้นนะครับ ซึ่งวิธีการดูว่าไอเทมชิ้นไหนเนี่ยสามารถนำไปขายได้บ้าง ให้เรากดไปดูที่ไอเทมชิ้นนั้นเขียนว่าอะไร ถ้าเขียนว่าของแถมไอเทมชิ้นนั้นจะไม่สามารถนำไปวางขายได้นะครับ หรือถ้าให้สังเกตง่ายๆเลยก็คือไอเทมที่ขายได้จะมีกรอบสีแดงแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นไอเทมที่ขายไม่ได้เนี่ยจะเป็นกรอบสีส้มนะครับผม เอาละครับ หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าไอเทมอะไรที่เราสามารถนำไปวางขายได้บ้าง สิ่งต่อมาที่เราจำเป็นจะต้องรู้ก็คือไอเทมที่เราจะเอาไปวางขายนั้นเนี่ยเรานะครับจะต้องทำการปลดผนึกก่อนนะครับผมโดยการที่เราจะปลดผนึกไอเทมชิ้นนั้นๆได้เนี่ยเราจะต้องมีไอเทมหินปลดผนึกสีม่วงชิ้นนี้ก่อนนะครับ ซึ่งไอเทมหินปลดผนึกชิ้นนี้เนี่ยเท่าที่ผมทราบมาในตอนนี้ก็คือ เราเนี่ยสามารถหาได้จากสองช่องทางนะครับ ช่องทางแรกเนี่ยก็จะสามารถหาซื้อได้จากในร้านค้าไอเทมเนาะให้เราเนี่ยเลือกไปตรงแถบฟังก์ชันนะครับ โดยราคาของไอเทมหินปลดผนึกเนี่ยจะอยู่ที่ชิ้นละหนึ่งร้อยโดนัทส้มนะครับ ส่วนช่องทางที่สองนะครับที่เราจะสามารถหาได้นั่นก็คือ เรานะครับจะได้รับฟรีจากภารกิจรายสัปดาห์นะ ซึ่งภารกิจนี้เนี่ยจะให้เรานะครับทำการสะสมค่า Active รายสัปดาห์ให้ถึง แปดร้อยสี่สิบ คะแนนนะ แล้วเราเนี่ยก็จะได้รับไอเทมหินปลดผนึกมาจำนวน ห้า ชิ้นนะครับผม ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยผมว่าก็ดีนะ อย่างน้อยสายฟรีก็ยังพอหามาใช้งานได้นะครับอาจจะดูเหมือนว่าแจกไม่เยอะ แต่ถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ย หนึ่งเดือนเราก็จะได้มาประมาณ ยี่สิบ ชิ้นเลยนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้รับไอเทมหินปลดผนึกมาแล้ว วิธีการใช้งานก็คือให้เรากดไปที่ไอเทมหินปลดผนึก จากนั้นนะครับให้เราเลือกไปที่คำว่าใช้ มันก็จะขึ้นหน้าต่างไอเทมต่างๆนะครับ ที่เราเนี่ยจะสามารถทำการปลดผนึกได้นะ ซึ่งไอเทมที่เราเนี่ยสามารถนำมาวางขายได้ก็จะสามารถแบ่งออกได้หลายหมวดหมู่เลยนะครับ ก็จะมีในหมวดหมู่เครื่องประดับนะครับผม ไอเทมใช้งานทั่วไปนะครับ เครื่องแต่งกายประเภทเสื้อผ้าเนาะ หินรูนนะครับผม แล้วก็จะเป็นชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ซึ่งก็มีพวกชิ้นส่วนสัตว์เลี้ยงแล้วก็ชิ้นส่วนอาวุธหลักด้วยนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลองยกตัวอย่างในการวางขายไอเทมในตลาดประมูลให้ดูแล้วกันนะครับ และไอเทมที่ผมจะนำมาวางขายก็คือไอเทมสมุดการ์ดราชินีมดชิ้นนี้นะครับผม ซึ่งจำนวนหินที่ใช้ในการปลดผนึกเนี่ยเราจะต้องใช้จำนวน ห้า ชิ้นนะครับ อ้อผมเกือบลืมบอกไปเลยนะสำหรับไอเทมแต่ละชิ้นเนี่ยจะใช้หินปลดผนึกในจำนวนที่ไม่เท่ากันนะครับ ไอเทมบางอย่างก็ใช้น้อย แต่ไอเทมบางชนิดก็ใช้เยอะนะครับเช่นหมวกไก่นะครับที่ผม drop มาได้เนี่ยถ้าจะเอามาวางขายต้องใช้ไอเทมหินปลดผนึก สิบห้า ชิ้นเลยนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เราเลือกได้แล้วว่าจะขายไอเทมอะไร ก็ให้เราทำการปลดผนึกได้เลยนะครับ กดไปที่คำว่าถอนผูกมัดได้เลยนะครับผมนี่นะครับมันก็จะมีกล่องข้อความนะครับขึ้นมาบอกเราว่าเราเนี่ยจะทำการปลดผนึกไอเทมชิ้นนี้จริงหรือเปล่า ถ้าเราต้องการปลดผนึกนะครับ ก็กดไปที่คำว่าปลดผูกมัดได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการปลดผนึกแล้วเนี่ยไอเทมของเรานะครับ จากเดิมที่เขียนว่าผูกมัด จะเปลี่ยนเป็นกรอบสีเขียว แล้วก็เขียนว่ายังไม่ผูกมัดนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเข้าไปที่ตลาดประมูลได้เลยนะ จากนั้นนะครับให้เลือกไปที่แถบสินค้าประมูลเนาะ แล้วเราเนี่ยก็เลือกไอเทมที่จะนำมาวางขายได้เลยนะครับ แล้วเมื่อเรานะครับกดไปที่ไอเทมเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าต่างนะครับ แสดงราคาที่เราสามารถตั้งขายได้นะ ซึ่งตรงราคาเนี่ยเราจะไม่สามารถใส่ได้ตามใจชอบนะครับ เพราะว่าไอเทมแต่ละชิ้นจะมีราคากลางอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูแล้วกันนะครับผมนี่นะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองตั้งไปที่ สองพัน โดนัทส้มแล้วกันนะครับอ่ะแล้วเราลองกดไปที่คำว่าประมูลเนาะเห็นไหมครับ มันก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกนะครับว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยสามารถตั้งขายได้ในราคาสูงสุดไม่เกิน เก้าร้อย โดนัทส้มนะ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าผมเนี่ยจะลองตั้งขายในราคาถูกที่สุดนะครับผมอยู่ที่ หนึ่ง โดนัทส้มนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับเห็นไหมมันก็จะขึ้นข้อความบอกมาว่าไอเทมชิ้นนี้สามารถขายได้ถูกสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ โดนัทส้มนะครับผม นั่นหมายความว่าในการวางขายสินค้าเนี่ยเราจะตั้งราคาได้แค่ใน rate ที่ตัวเกมกำหนดมาให้เท่านั้นนะครับ และหลังจากที่เรานะครับเลือกตั้งราคาได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะครับผมเลือกระยะเวลาที่เราเนี่ยจะทำการวางขายด้วยนะครับซึ่งก็มีตั้งแต่ แปด ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับโอเคนะครับและหลังจากที่เราเนี่ยเลือกระยะเวลาในการวางขายได้แล้วก็ให้กดไปที่คำว่าประมูลได้เลยนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยการวางขายไอเทมในตลาดประมูลก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับที่เหลือก็แค่รอให้ผู้เล่นคนอื่นๆเข้ามาซื้อนะครับผม และหลังจากที่เรานะครับทำการวางขายไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่เรานะครับรู้สึกเสียดายไม่อยากจะขายแล้วอยากจะเก็บเอาไว้ใช้เองเราเนี่ยก็สามารถกดยกเลิกการวางขายได้นะครับโดยการกดไปที่ไอเทมเนาะแล้วมันก็จะมีปุ่มเลิกขายนะครับให้เรากดไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากดไปแล้วเนี่ยไอเทมที่เรายกเลิกขายไปนะครับก็จะถูกส่งกลับมาในช่องจดหมายเนาะซึ่งเราเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปรับได้เลยนะครับผมเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าไอเทมที่เราวางขายเนี่ยมีผู้เล่นคนอื่นซื้อไปโดนัทส้มที่ได้จากการขายไอเทมก็จะถูกส่งเข้ามาในช่องจดหมายเช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะสลับกลับไปที่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันสักหน่อยแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าในเซิร์ฟเวอร์ที่หนึ่งของไต้หวันเนี่ยมีไอเทมอะไรวางขายบ้างนะครับโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็สลับกลับมาที่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าในเซิร์ฟเวอร์ที่หนึ่งของไต้หวันเนี่ยมีไอเทมอะไรวางขายบ้างนะครับซึ่งเหตุผลที่ผมเลือกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าเปิดมานานแล้วเนาะน่าจะมีไอเทมต่างๆวางขายเยอะกว่าเซิร์ฟเวอร์อื่นๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับผมเข้าไปที่ตลาดประมูลเลย นี่นะครับไอเทมที่มีวางขายเนี่ยก็ค่อนข้างหลากหลายอยู่นะครับผมแถมราคาเนี่ยก็ไม่ถือว่าแพงด้วยนะขนาดอาวุธระดับสีม่วงเนี่ยราคายังอยู่แค่ประมาณ หกพัน โดนัทส้มเท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้าเอามาเทียบกับอาวุธรถตุ๊กๆราคาก็คนละเรื่องเลยนะครับผมแต่ก็อย่างว่าเนาะเซิร์ฟเวอร์เขาเปิดมานานแล้วนะครับจะมาเทียบเรื่องราคามันก็ดูจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูไอเทมอื่นๆกันบ้างดีกว่าเนาะว่านอกจากอาวุธหลักแล้วเนี่ยจะมีไอเทมอะไรวางขายบ้างนะครับอาวุธหลักก็จะมีสีม่วงนะครับผมแล้วก็สีฟ้าเนาะสีเขียวไม่มีใครวางขายนะครับเพราะว่าคงไม่มีใครซื้อแล้วล่ะ สำหรับอาวุธรองนะครับก็ไม่มีอะไรวางขายเนาะอันนี้ก็จะเป็นไอเทมกำไลนะครับที่มีวางขายก็จะเป็นระดับสีฟ้านะแล้วก็จะเป็นแหวนนะครับก็จะเป็นระดับสีฟ้าเช่นเดียวกันอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนเสื้อผ้าบ้างนะครับผมก็จะมีชุดที่ drop ตาม dungeon ต่างๆนะครับก็จะมี dungeon กูรู dungeon ชนเผ่า dungeon มังกรอะไรพวกนี้เนาะอันนี้ก็เป็นส่วนหมวกนะครับผมก็ drop มาได้ตาม dungeon ต่างๆเลยทรงผมก็มีนะครับผม นี่นะครับหน้าตาก็มีหลากหลายอยู่นะต่อไปนะครับผมก็จะเป็นหิน rune เนาะก็จะมีแบ่งออกเป็น rune attack นะครับ rune ป้องกันแล้วก็ rune สถานะต่างๆนะครับผม โอเคต่อมามาดูกันที่สัตว์เลี้ยงนะครับโอ้ สำหรับสัตว์เลี้ยงห้าดาวนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ตัวละประมาณ ห้าหมื่น โดนัทส้มเลยนะครับผม ราคานี่ก็ถือว่าแพงจัดๆเลยนะ ขนาดสัตว์เลี้ยงระดับสี่ดาวเนี่ยราคายังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน โดนัทส้มเลยนะครับ โอ้ ราคาเนี่ยแพงกว่าอาวุธม่วงอีกนะครับผม โอเคนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตรงอุปกรณ์สวมใส่ของสัตว์เลี้ยงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูไอเทมอื่นๆกันบ้างนะครับ ว้าว นี่นะครับผม มีชิ้นส่วนอาวุธสีส้มด้วยนะ หนึ่งชิ้นส่วนเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย โดนัทส้มเนาะ ซึ่งในการหลอมรวมอาวุธส้มหนึ่งชิ้นเนี่ยก็จะใช้ชิ้นส่วนประมาณ สามสิบ ชิ้นส่วนเลยนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยค่าเสียหายก็น่าจะประมาณ สี่ห้าหมื่น โดนัทส้มเลยนะครับผม และใครนะครับที่อยากได้อาวุธส้มที่เป็นอาวุธพื้นฐานแบบนี้เนี่ยก็สะสมโดนัทส้มรอกันไว้ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูไอเทมอื่นๆกันอีกสักหน่อยเนาะ อันนี้ก็เป็นไอเทมหินอัปเกรดนะครับผม ว้าว หินอัปเกรดเลเวลหกนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณเกือบ สี่หมื่น โดนัทส้มเลยนะ ถ้าใครหามาได้แล้ววางขายในตลาดเนี่ยก็น่าจะรวยเลยนะครับผม แต่ก็ต้องดูอีกนะครับว่าจะมีสุลต่านมาซื้อหรือเปล่าเนาะ แต่ถ้าคนที่เขาชอบการตีบวกจริงๆ และเขามีกำลังทรัพย์ถึงเนี่ย ผมว่าก็มีโอกาสที่เขาจะดึงไปนะครับโอเคนะครับ สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับระบบตลาดประมูลที่ผมพอจะหามาได้ ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลตรงส่วนไหนขาดตกบกพร่องไป ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำผมได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ อย่างว่านะผมก็เล่นพร้อมๆกับทุกคนแหละเนาะ ซึ่งมันก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องเลยที่ผมอาจจะยังไม่ทราบนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม